กัน ต้องแปลรหัสกันอีกยาวทีเดียวเนี่ย นี่ขึ้นมาจากมหานรกเหมือนกัน ดูบุพกรรมเขา ตอนเป็นมนุษย์พอเห็นพระผ่านหน้าบ้านเนี่ย ไม่ยอมทำทานเพราะตัวตนี เพราะนั้นก็ไม่มีกินนะปากมันเท่ารูเข็มอย่างนั้นแหละ แล้วก็ยังไม่พอนะ ห้ามคนอื่นก็ด้วยเวลาเขาจะทำทานนะ คนจะทำทานนะ ไปห้ามคนนี้บอกอย่าใส่เดี๋ยวอีติดใจเดี๋ยวอีก็มาอีก บอกอีขี้เกียจเนี่ยเห็นอีกลับไปแล้วอีก็ไปนั่งเฉยๆ นั่งหลับหูหลับตาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลย พอตอนเช้าก็มาบิณฑบาตบ้านก็ว่าเนี่ยเหมือนขอทานอะไรต่างๆแต่จริงๆพระไม่ได้ไปขอนะไปโปรดสัตว์นะ นี่หมายถึงพระที่เป็นพระแท้เนี่ยไปโปรดสัตว์ เอาบุญไปให้ ไปเป็นเนื้อนาบุญให้เขา เพราะฉะนั้นเนี่ยปากเท่ารูเข็ม กว่าอาหารจะรีดลงได้คอยาว ท้องกระป๋อง โตทีเดียวเลยเนี่ย ลำบาก เอามาดูอีกเปรตหนึ่ง เปรตอันดะโต อันดะคนไทยเรียกอันทะ แล้วก็ อีกาบินมาเลยจิก นี่โวยวายเลยแหละ หนักก็หนักเหนื่อยก็เหนื่อยเลย นั่งพัก <laughs> เป็นโซฟาอย่างดีเลย ไม่ใช่นั่งเฉยอีกาไล่ตามจิกอีก สุภาพสตรีเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่หรอก แต่ท่านสุภาพบุรุษนี่จะสยอง บุพกรรม เป็นผู้ปกครองแคว้น มีอำนาจมาก แล้วก็จะคอยตัดสินคดีความ สมัยก่อนใครมีปัญหากันข้อขัดแย้งกันแล้วก็จะมาหา เมื่อคู่กรณีมาถึงเนี่ย บางคนแอบมาก่อน ไอ้คนทำผิดมาถึงก็ ให้สินบน แต่แล้วผู้ปกครองแคว้นก็เลยตัดสิน คนถูกเป็นผิด แต่ไอ้คนผิดเนี่ยเป็นถูก เนี่ยกินสินบาทขาดสินบน ตายแล้วก็ไปเป็นเปรตอันดะโต นี่ตัดสินคู่กรณี ผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดเป็นอย่างนี้ อ่ะมาดู เปรตแผ่นศิลา มีเท้าที่ยื่นออกมาจากแผ่นศิลา แต่แผ่นศิลานี่ เป็นตัวเปรตนะ แผ่นหินนี่แหละ พระเปรตนี้ ใจของเขามันหิน ที่ทรมานมากนะได้เนี่ย ลูกในตรงลูกในตาโอ้ไม่เจอ ไปอยู่กับที่อย่างเงี้ย ก็ไม่มีลูกในตาไม่รู้จะไปไหนเนี่ย ก็แบกกันไป แบกกันไปเรื่อยๆแบกในระดับของหัวเข่า แค่นั้นเนี่ย เราไปลองแบกข้าวสารมันสักกระสอบนึง
ครับ
แล้วจะได้เทียบเคียงกันได้ แล้วก็หลับตาเดิน ดู บุพกรรมเขา ในสมัยพระกัสสปะพุทธเจ้า ก็เกิดเป็นชาวเมือง เวลาพระสงฆ์บิณฑบาตมาได้เนี่ย ของขบฉัน พวกก็แอบดอดเอาไปซ่อน ไม่ให้พระฉัน ตัวจะได้กินซะเอง พระก็งงงเห็นไหม ยืนเกาศีรษะอยู่เนี่ย เอ๊ะบาตรมันตั้งอยู่ตรงนี้นะ เอ๊ะอยู่ๆนี่มันหายวับไปได้ยังไง ก็งงๆ แต่พวกที่ย่องเข้าไปนี่ก็ย่องไปแล้วไปอบาย ไปเกิดในมหานรกอะไรเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมาใช้ กรรมเป็นเปรตอีก ถ้ามาเป็นมนุษย์ก็โอ้ลำบากอดอยากยากจน เป็นมหาทุคตะนั่นแหละ หรือ นั่นอาหารนะ แต่นี่ เอาของสงฆ์ ขโมยของสงฆ์ไป บริขาร บาตรจีวรหรืออะไรที่ของที่ควรแก่สมณะบริโภค แอบขโมยไป ใจเนี่ย หยาบกระด้างมากไม่ให้พระใช้เลย เอาไปมันก็ไม่รวยหรอกไปอย่างเนี้ย ใจหินอย่างนี้เนี่ยเพราะฉะนั้น ไปอบาย ในมหานรกแล้วก็มาขึ้นเป็นเปรต มีอีกเปรตหนึ่ง เปรต เสาศิลา อีกครึ่งหนึ่งของตัวก็จมลงไป แล้วก็โผล่ขึ้นมาอย่างนี้ ไม่ต้องไปไหนอยู่ตรงนี้ เป็นพุทธันดรเลย แล้วลองไปยืนเฉยๆนะสักชั่วโมงนึง แล้วก็ยกมืออย่างเงี้ย มือปกติมันอยู่ข้างๆนะข้างตัวเนี่ย ถ้ายกขึ้นชั่วคราวก็ไม่มีปัญหานี่ยกงี้ตลอดเลยเนี่ย สักชั่วโมงไปลองดูสิ ทรมานมากนะจ๊ะเนี่ย ไฟเฟยเผารนด้วย ก็ไปทำบุพกรรมอะไรมาจ๊ะ คือเขามีที่นาติดอยู่กับวัด ใช่ไหม โดยเฉพาะวัดร้าง คือวัดที่ไม่มีพระนั่นแหละ ที่ติดวัดเนี่ย แล้วก็พระท่านก็ไม่ค่อยอยากจะเอาเรื่องเอาราวอะไร บางวัดที่มีพระนะองค์หนึ่งอะไรเนี่ย เขาก็เห็นว่าเอ๊ะวัดก็กว้างนะ ว่างๆก็เลยถอนเสาหลักวัดเนี่ยกระเถิบเข้าไป จะได้มีที่ดินเพิ่มขึ้น ปลูกข้าวทำมาหากินย้ายเสาเข้าไปนั่น ที่เราได้ยินคำว่ารุกที่วัดนะนี่เห็นไหม แต่เดิมเสามันอยู่ตรงนี้เนี่ย ถอนเป็นช่องเอามาปักใหม่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นไม่ได้ขโมยเสา แต่ว่าย้ายเสา เพื่อขโมยแผ่นดิน นี่ขโมยแผ่นดินเห็นไหม มีไหม
ไม่มี
มีใครมั่ง
ไม่มี
ไม่มี
ครับไม่มีครับ
อย่างนี้ก็ร้องดีใจนะ เนี่ยโอ้รู้อย่างนี้อะไร ถวายที่ดินที่นาติดข้างวัดดีกว่า
ครับ
เพราะนั้นใครมีนาติดที่วัดเนี่ย ถวายทั้งหมดเรื่องแล้วก็ไม่รู้จะทำแล้วก็มาบวชนะ มาทำพระนิพพานให้แจ้งอย่างนี้ เปรตกินน้ำลายน้ำมูกเสมหะ คือจะเดินตามจ้อง พอปลิดก็ ดีใจทีเดียว ดีนะเขากินโดยไม่ให้ ผู้บ้วนเห็นนั่นน่ะ ไม่น่าเชื่อเลยเป็นอดีตมนุษย์นะ เปรตนี่ บางคนก็อยู่ในฐานะก็ดีดี ชั้นสูงก็มีชั้นกลางก็มีชั้นล่างก็มี มาเป็นเปรต มีรูปกายเนี่ย เป็นอย่างนี้แล้วก็เที่ยวกินน้ำลาย แล้วก็ไม่ได้อิ่มลงนะหิวโหยตลอด เปรตชนิดนี้ก็มีกิจกรรมอย่างนี้แหละ เขาไปทำบุพกรรมอะไรกันมา ตอนเป็นมนุษย์ที่เขาเข้าไปในอาราม มันเกิดคันคอขึ้นมาดิ มองซ้ายมองขวาไม่มีใครเห็น เอาสักหน่อยอะไรเงี้ย คือไปทำความสกปรกแต่ก็ทำด้วยความไม่เคารพอ่ะ ด้วยความไม่รู้ด้วยไม่เคารพด้วย อย่างนี้นะจ๊ะเนี่ยมีผล ก็ต้อง ระวังไว้ หรือ เป็นคนที่ ไม่มีศรัทธา แต่พระผ่านมากลัวชาวบ้านก็จะว่าไม่ใส่บาตร เลยไปเอาของเหลือเด่น ที่ตัวจะทิ้งแล้วเอาไปใส่บาตร ซึ่งเป็นของสกปรก ไปใส่บาตรพระ หรือ เห็นยาจกวันที่พกมาขอทานก็ เขาให้ แต่ให้อย่างเนี้ย ปลิดไปเลย อย่างนี้แหละ จิตเป็น อกุศล ตายไปแล้วก็ไปเป็นอย่างนั้นแหละ มาดูอีกเปรตหนึ่ง เปรตอันนี้ห่มผ้านะ แต่พอเป็นผ้าเหล็กแดงร้อน ลุกเป็นไฟทีเดียวเลย ลุกเป็นไฟทุกข์ทรมานมาก ไม่ห่มก็ไม่ได้ด้วยนะ จะถอดทิ้งก็ไม่ได้เลย ถอดไปมีอันใหม่มาอีก ร้อนกว่าเดิมหนักก็อีก กรรมอะไรจ๊ะ ธงที่ก็ผูกไว้กับเจดีย์เนี่ยปลิวออกมาเนี่ยอันนึกว่าให้ ก็เลยเอามาแขวนคออย่างเงี้ย เดินผิวปากไปเลยเพลินลาบลอย ลอยมาจากเจดีย์ นี่เอาไปที่บ้านเอาไปใช้แทนที่จะไปไว้ที่เจดีย์อย่างเดิม เอาไปใช้สารพัดตอนแรกใช้กับตัวนะครับว่าใช้ถูพื้นถูบ้านถูอะไรสารพัด ก็เลยมาเป็นอย่างนี้แหละ ทุกข์ทรมานมากมาย เปรตนี่ อย่าสมัครใจไปเป็นกันเลยเนี่ย ไม่แน่อาจจะเคยเป็นมาแล้วก็ได้ แต่ลืมไปแล้ว
ลืมครับ